บทที่ห้า
บทที่ห้า
เรารักเมืองไทย
เรารักเมืองไทย
เปิดหน้าสี่สิบนะคะ ฉันเป็นคนไทย
ฉันเป็นคนไทย
เธอเป็นคนไทย
เธอเป็นคนไทย
เรารักกันไว้
เรารักกันไว้
คนไทยเหมือนกัน
คนไทยเหมือนกัน
จะอยู่ภาคกลาง
จะอยู่ภาคกลาง
ภาคเหนืออีสานใต้
ภาคเหนืออีสานใต้
จะอยู่ภาคไหน
จะอยู่ภาคไหน
เราก็รักกัน
เราก็รักกัน
อ่าเห็นไหมคะเด็กๆจับมือกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนเราก็รักกันนะคะ ต่อไปค่ะหน้าสี่สิบเท่าไหร่คะ สี่สิบเอ็ดอ่าต่อค่ะ เรารักธงไทย
เรารักธงไทย
รักประเทศไทย
รักประเทศไทย
เรามีน้ำใจ
เรามีน้ำใจ
เอื้อเฟื้อต่อกัน
เอื้อเฟื้อต่อกัน
มาเถิดมาร้อง
มาเถิดมาร้อง
ทำนองไทยไทย
ทำนองไทยไทย
จดจำเอาไว้
จดจำเอาไว้
อย่าได้เกลียดกัน
อย่าได้เกลียดกัน
เปิดหน้าต่อไปนะคะ อันนี้เป็นบทอาขยานบทเลือกของสายชั้นป หนึ่งนะคะ รักเมืองไทย
รักเมืองไทย
คนไทยนี้ดี
คนไทยนี้ดี
เป็นพี่เป็นน้อง
เป็นพี่เป็นน้อง
เมืองไทยเมืองทอง
เมืองไทยเมืองทอง
เป็นของคนไทย
เป็นของคนไทย
คนไทยเข้มแข็ง
คนไทยเข้มแข็ง
ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมแรงร่วมใจ
รักชาติยิ่งใหญ่
รักชาติยิ่งใหญ่
ไทยสามัคคี
ไทยสามัคคี
ธงไทยไตรรงค์
ธงไทยไตรรงค์
เป็นธงสามสี
เป็นธ สามสี
ทั้งสามสิ่งนี้
ทั้งสามสิ่งนี้
เป็นที่บูชา
เป็นที่บูชา
เปิดหน้า สี่สิบสาม นะคะ สีแดงคือชาติ
สีแดงคือชาติ
สีขาวศาสนา
สีขาวศาสนา
น้ำเงินงามตา
น้ำเงินงามตา
พระมหากษัตริย์ไทย
พระมหากษัตริย์ไทย
เรารักเพื่อนบ้าน
เรารักเพื่อนบ้าน
ไม่รานรุกใคร
ไม่ลาลุกใคร
เมื่อยามมีภัย
เมื่อยามมีภัย
ร่วมใจป้องกัน
ร่วมใจป้องกัน
เรารักท้องถิ่น
เรารักท้องถิ่น
ทำกินแบ่งปัน
ทำกินแบ่งปัน
ถิ่นไทยเรานั้น
ถิ่นไทยเรานั้น
ช่วยกันดูแล
ช่วยกันดูแล
บทอาขยานบทเลือกนะคะ ของสายชั้นป หนึ่ง เด็กๆจะต้องท่องนะคะ ฝึกท่องเอาไว้นะคะ ต่อไปค่ะ เปิดหน้าต่อไป ฉันเป็นคนไทย
ฉันเป็นคนไทย
เธอเป็นคนไทย
เธอเป็นคนไทย
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ไม่โกรธเกลียดกัน
ไม่โกรธเกลียดกัน
ฉันยิ้มให้เธอ
ฉันยิ้มให้เธอ
เธอยิ้มให้ฉัน
เธอยิ้มให้ฉัน
คนไทยทั้งนั้น
คนไทยทั้งนั้น
เรารักเมืองไทย
เรารักเมืองไทย
รักเมืองไทยไหมคะ โอเค